นะความสัมพันธ์ เหมือน ก็มันก็เป็นรุ่นๆนะ เหมือนว่าตอนเข้าวัดเนี่ย เราก็มีทีม ที่คุ้นเคย นะเป็นญาติธรรมกันเนี่ยก็เป็นคุ้นเคยเป็นกลุ่มๆนะ ทีนี้ มันมา ผมมาสะดุดตรงที่ว่า ไอ้ตอนไปทำนาก็อบอุ่นดีอ่ะ พอออกจากความเป็นออกจากวัดออกจากสมณะ อ้าว เว้งเลย ไอ้ทางโลก ก็ไม่มีญาติใช่ไหม ทางสมณะอ้าว ก็ไอ้ที่มันเคยซีอะไรกันบ้าง อ้าวมันก็คนละฐานะเกิดช่องว่างเลย คือนั้น ไอ้ สมาบัณฑิตน่ะเป็นฐานรองรับนะ รู้สึก ผมเดิมทีก็เพื่อนน้อยใช่ไหม นี่เอา พอรู้สึก มันดีมากๆเลยมี สามารถรองรับเนี่ยว่า เราก็ มันก็เป็น อะไร แต่ว่า ตามสภาพนะ ทีนี้ก็รู้สึก ทุกวันนี้มันก็มีช่องว่างระหว่าง ทิศด้วยกันเนี่ยกับทิศโต้งมันก็ คือต่างคนต่างมีการงานแค่ กลางดินเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้กินข้าวเลยสักมื้อหนึ่งไม่มี นะ อะไรรู้สึก มีช่องว่างเยอะนะอยู่ใกล้แค่นี้
ก็
แค่คืบ อยู่ติดกันเนี่ย
ร้านปิ่นนะ
มันก็ไม่ ได้สังสรรค์อะไรกันเลย
ร้านปิ่นก็ไปประจำอยู่แล้วร้านปิ่นนะ
ฮะ
ร้านปิ่น
ใครไป ใครไป
ไม่บางทีที่ คุยกินกันนัดกินกัน ไม่เฉพาะกลุ่มเรา สัมมาบัณฑิตคนที่รู้จักคนวัดอะไรเขาก็ไปจัด แล้วก็กินกันพี่สมชายอะไรบ้างหรือว่าใครก็ตามที่ว่า
หรอก มันได้คุยกันอะไรมันก็ได้
มันก็ คุยกันนั่นแหละ เรื่องคุยกันนั่นแหละพี่ดาบบุญก็เจอบ่อยก็ บางทีเราจะเลี้ยงแกก็ไม่ยอมให้เลี้ยงแกก็ไปเอาเงินของแกมาจ่าย
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆล่ะวันที่ว่ามันได้มีคือไม่ใช่ว่าต้องเป็นทางการ ทั้งกลุ่มทั้งหมู่ใหญ่แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่เนี่ย ที่มันควรจะ สังสรรค์มันควรจะ คุยกันได้บ่อยๆ ก็ มันก็ดีแล้วนะก็ดีมากๆว่า มันมีโอกาสที่จะได้ อย่างแค่ กับ ที่เดินแพ้เนี่ย มันก็ยัง มันโอกาสที่จะได้ คุยกัน มากขึ้นนะมันก็มีอย่างนี้ถ้าเราได้ จัดนะ หมายแล้วก็ เรื่องการงานก็ดึงไปแต่ละคนก็ไป มันถ้ามันได้จัดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เหมาะนะ เหมาะ คือว่า มันได้ ทำความคุ้นเคยอ่ะนะ ถ้าเป็นคนอื่นเราก็คุยไม่รู้เรื่อง นะเพราะไอ้คนที่คุณคุยรู้เรื่องเนี่ย มันก็ไม่ได้เจอกัน นะ แล้วก็ คือผมรู้สึกว่า สัมมาบัณฑิตเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ในสายตาของ พวก ทิศด้วยกันเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นผลสำเร็จของทุกคน ร่วมกัน นะ ผมตายไปเนี่ยผมไม่ได้ห่วงว่า ใครจะมาทำอะไร มาไม่มาอะไรไม่ใช่แต่ว่ามาว่า ไอ้ กลุ่มเนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ได้พึ่งตอนตายนะแต่มันพึ่งตอนเป็น นะ แต่ตอนตายแล้วมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะแต่ว่าตอนเป็นเนี่ย มันได้ควรจะ พึ่งพากันได้ เต็มที่นะ เต็มไม้เต็มมือนะ ทั้ง พึ่งพากันเอง แล้วก็พากันทำประโยชน์ นะทำประโยชน์เป็นหมู่เป็นมวลมันก็เป็นกอบเป็นกำ ถ้าต่างคนต่างทำมันก็ไม่ ได้ มีมรรคผลอะไรชัดเจนนะมันก็ กระจัดกระจาย นะ ผมยังไม่ได้คุยว่าที่พลังนักเนี่ย คือว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมาก แต่ว่ามันก็ลงตัวมันก็ ดูจะเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นผลสำเร็จของจิตอาสา เป็นธุรกิจเพื่อสังคมเป็นธุรกิจจิตอาสา เป็น สาธารณโภคีบุญนิยม ที่พอจะ เป็น รูปเป็นร่างนะเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็น บุญนิยมข้างวัด หรือว่า มันทำให้เกิดการสร้างงาน เกิดการสร้างคน กลุ่ม สร้างงานอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เป็นผลสำเร็จ ของการ ปฏิบัติธรรม ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะมีความในแวดวงสัมมาบัณฑิตด้วยกัน แต่ว่า ให้มันขยายต่อทอดไป ผมถือว่า ภาระรัฐมันไม่ใช่ของผม แต่ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันยุติธรรมเนี่ย ก็มาถือหุ้น ประมาณ20หุ้นนะ มาลงขันมากกว่า มันไม่ได้ มันลงไม่เท่ากันหรอกนะ ก็ รู้สึกว่า ความชัดเจนของ มิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ย เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์เนี่ย โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่ สำคัญนะ ว่า ทำอย่างไรถึงจะทำเป็นหมู่มวล อย่างที่เคยพูดกันมาก่อนว่า บรรลุธรรมเป็นทีม นะ ใช่เลย นะมันจะไปเดียวๆก่อนนี้เราเข้าวัดเราก็คิดว่าเรา หวัง ส่วนตัวที่บรรลุ นะ <laughs> แล้วมันก็ เลยทะลุซะมากกว่า มัน คือมันทุกอย่างมันต้องเป็นหมู่เป็นกลุ่มมีการเรียนรู้มีการสังเคราะห์ มีอะไรที่แลกเปลี่ยนมีอะไรที่ รู้สึก มันใช่ละมันเป็นคำตอบ นะ รู้สึกว่า รู้สึกว่า ผมนี่ อยู่ข้างนอกก็ ก่อนบวชมันก็เป็นคนมีเพื่อนน้อยนะ แต่มันก็พอมีเพราะมันก็มี เพื่อนร่วมชั้นเพื่ออะไรพวกนี้นะเพื่อนร่วมรุ่น นะ แต่ว่า มัน ก็ คิดว่าก็ พยายามเข้าใจแล้วก็คิดว่า ก็ขอ เสริมนนเต็มที่ครับกับ ก็ ไม่มาเข้ามาตอนท้ายก็จับความ กันไปอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ